พาขี่อ้อมบ้านเบิ่งซื่อ
สวัสดีเมืองเลยครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ
ๆรถพี่รถเราจอดอยู่นู่นเถียง
โน่นครับ แมคโครไปจอดที่โน่นครับ
เอาก็ว่าลงแปลงลงหันก็ได้แกนอยู่ดอก
เฮาสิได้พักอยู่นี่แหละนี่อิหยังนี่เพิ่นเอาอิหยังมาไว้นี่
อ้อย
จะบอกว่าอ้อยพันธุ์เพิ่นนั่นนี่
อ้อยมันจะปลูกหัน
เอา เพิ่นสิถมหม้องนี้เดะนี่งานนี่
ให้ปลูกแบบปลูกแล้วเนาะมันอยู่ชื่ออยู่ทีเพิ่น มีคนละแปลงนี่ล่ะ นี่เฮาเฮ็ดแปลงนี่
เฮาสิเฮ็ดแปลงนี้นี่แต่ว่า
อันนี้มันเนี่ยที่เพิ่นน่ะ
เอ่อถมนี่
หน้าทาง
โอ้ ดูหน้างานครับ ฝนก็ไม่มีแต่ว่า เพิ่มทรัพย์โอ้
อากาศดีนะ
ไปหยัง
อ้อยเพิ่นเอามาไว้นี่เพิ่นฝากไว้บอก
มาลมดอก แสดงว่าอันหมู่บ้านฝนมาตกมาตกเมื่อคืนมาเนี่ย
ได้อึ้งบ่ล่ะ
โอเคครับมาถึงหน้างานใหม่เรียบร้อยนะครับ เดินทางมาไกลเก้าสิบกว่ากิโลครับพี่น้องจากบ้านผมมา รถแบ็คโฮมาลงไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อคืนก็มีฝนโปรยลงมาอยู่ครับเนี่ย แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ให้โหลดล้อเหล็กครับผม สัมผัสซานี่นะครับ เอ่อ งาน คันเล็กของเรานะครับพี่ใหญ่ของเราก็ ไม่มีครับผมไม่มีไม่มีทำ
อากาศกำลังดีครับ
พี่ใหญ่ของเราไม่มีงานทำครับก็เลย
จอด
จอดนะครับก็เลยให้โหลนล้อเหล็กครับอาจารย์โหลนล้อเหล็กมา เป็นกัปตันนะครับ
ตอนนี้
ซานี่นะครับ จนกว่าตัวเล็กจะมีงานนะครับ
ไปโดดมานี่ล่ะ
อืมให้โดดไปโดดมานี่แหละพี่น้อง คนขับสองคนรถสามคันครับ เดี๋ยวนี้ครับ
ซอยกันขับอ่ะ ของนี่สิหางานให้รถได้บ่
หนีฝนมาจากอุดรธานีครับ มาที่เลย ก็ยังจะตามมาอีกเหรอเนี่ย <laughs> พี่น้อง ที่อุดรธานีสารวัตรก็ขุด วันนี้ครับผมถ้าขุดได้นะ น่าจะได้อยู่ครับ ขุด อ่า ขุดอย่างเดียวครับ น่าจะเกือบจบครับ บ่อที่ทำเมื่อวาน ให้โหลนล้อเหล็กครับมา ขับ น้องซานี่ครับ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ <laughs> ฮะ ไปหุ่นไปหุ่นรถ ถนนไปนี่ละ ขุดเบิ่งดู ขุดเบิ่งดูว่ามันเป็นดินยังไง ขุดลองดูว่ามันเป็นดินทางไหนทางใต้ อ๋อ เป็นสี่วะ เออ นี่หยังวะ <laughs> น้ำแตกยากเลย แม่มนี่ อะ เอา คือเป็นจั่งซี้วะ เอ๊ะดินทำไมเป็นอย่างนี้ครับมันคาดการณ์ผิดมากเลยครับ นึกว่าจะเป็นดินตับมาข้างล่างนะครับแถวนี้ โอ้สิไปได้บ่ล่ะ เห็นได้รถหกล้อสิแล่นได้จั่งซี้ ป๊าดน้ำบักแฮงแหม ป๊าดเหนือความคาดการณ์มากเลย เอามือจิกเบิ่งดูหลน มือจิกเบิ่งผิวมันดูมัน มันแก่นบ่ผิวมันน่ะ โอเคอยู่ รถดำแล่นได้อยู่เดะเนาะ ดูว่าน้ำจะแรงแค่ไหน ขับโดยอาจารย์หลนล้อเหล็กครับ วันแรกครับที่ได้สัมผัสซานี่ครับ โหลนล้อเหล็ก ตำแหน่งเดิมนั่นคือขับพี่ใหญ่ครับ โอ้โห โชคดีครับที่ เจ้าของไม่ได้สั่งความลึกไว้เยอะครับ สั่งแค่สองเมตรห้าสิบนะฮะ งานสองเมตรห้าสิบครับบ่อนี้ บรรยากาศ แดดจะออก แล้วครับเมื่อกี้นี่พี่น้องครับ ไม่ทันใดครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง มืดมาอีกแล้วครับ โอ้ย เนาะ หลังคันครับ ฮะ น้ำออกเนาะ เจอกับปัญหาน้ำแตกอีกแล้วครับบ่อนี้ เนื้อที่เจ็ดไร่ครับผม ขุดดินมาทำคันคูเหลือจากคันคูก็ เอาไปถมที่ครับถมที่ถมแปลง ข้างหน้าแล้วครับ ทำคันคูล้อมรอบนะครับ อ่ะ หวังว่าคงไม่ตกอีกครับ ถ้าตกมาอีกนี่เพิ่มอุปสรรคให้กับทีมงานเราเลย จับตาดู ฝีมือของอาจารย์หลวนล้อเหล็กครับ อ่ะ ว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้อง เป็นได้ละอัน ขออนุญาตเล่าไปครับ อ๋อหมองอยู่หมองพัก ฮะ โอ้ ครับครับครับ ขอบคุณเลยครับผม ครับ ครับครับครับ ครับไป นี่เจ้าของที่ครับ ต้องขอขอบคุณเสีย แม่นครับสองเมตรห้าสิบครับ ความลึกเราลูกค้าครับผมตัวนี้เรา ลูกค้าต้องการสองเมตรห้าสิบนะครับ เราต้องทำสเปคให้ครบนะครับ ตามที่ลูกค้า ขอมาครับ ก็คือความลึกสองเมตรห้าสิบนี่รถแมคโครนี่ขุดขุดพอดีครับ แต่ครับบ่อนี้นี่คือบอกเลย <laughs> น้ำแตกตั้งแต่สองสองเมตรแรกครับ เม็ดแรกครับฝนน้ำแตกเลย ต้องขอขอบคุณครับเสี่ยเก่งครับผม เสี่ยเก่งเจ้าของ เอ่อเจ้าภาพเจ้าของโครงการครับ นำ ทีมงานเรามา ใช้บริการทีมดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวเราครับ มาทำขุดโคกหนองนาครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทาง ทีมงานเราทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยครับ ห้องน้ำห้องท่า เพราะว่าน่าจะอยู่ตรงนี้อีกไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสิบวันนะผมว่านะครับผม คงเป็นสิบวันแหละ อย่างเก่งสุดนี่ก็ โอ้ อาทิตย์หนึ่งคือสิบ่แล้วดอกพี่น้องเพราะว่ามันอุปสรรคหลายเหลือเกินครับน้ำแตกแล้ว เมืองแค่นี้ก็รู้แล้วครับน้ำแตกแล้ว แต่ว่าดินขุดง่ายครับดิน เอาโอเคเดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้าครับคลิปนี้ พอเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ